Prime Video ชวนพบกับการตีความครั้งใหม่ของ แม่ซื้อ ในรูปแบบภาพยนตร์สยองขวัญผ่านเรื่องราวในรั้วโรงเรียนดัดสันดานหญิง ใบปอ-ธิติยา เพิร์ธ-วีริณฐ์ศรา และจั๊มพ์-พิสิฐพลนำทีมนักแสดงร่วมพูดคุยในงานแถลงข่าว และรับชมรอบพิเศษของภาพยนตร์เรื่อง แม่ซื้อ Host Prime Video แท็กทีมนักแสดงผู้กำกับและทีมผู้สร้างเปิดประสบการณ์สยองจัดงานแถลงข่าวและฉายรอบพิเศษของภาพยนตร์เรื่อง แม่ซื้อ Host ผลงาน Amazon Original เรื่องล่าสุดของไทยที่หยิบยกตำนานความเชื่อพื้นบ้านเกี่ยวกับวิญญาณ แม่ซื้อ มาตีความใหม่และสร้างสรรค์ในรูปแบบภาพยนตร์สยองขวัญเป็นครั้งแรกณโรงภาพยนตร์สยามภาวลัย พารากอนซีนีเพล็กซ์นำทีมโดยนักแสดงดาวรุ่งใบปอ-ธิติยา จิรพรศิลป์ เพิร์ธ-วีริณฐ์ศรา ตั้งกิจสุวานิชและจั๊มพ์-พิสิฐพล เอกพงศ์พิสิฐร่วมพูดคุยบนเวทีพร้อมกับนักแสดงร่วมอย่าง เอนรินทร์ ณ บางช้าง วิวิรยาจาง เนปจูน ณัฐกฤตา ภูลสุขวัฒนาและเฟรมสอนชาจันชุมรวมถึงดารินดารกานนท์ Head of Central Scripted Series and Movie International Original จาก Amazon MGM Studios ผู้บริหารจาก Prime Video และปกป้องภัยรัฐคุ้มวันผู้กำกับภาพยนตร์ นี่เป็นอีกครั้งที่เรารู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้นำเสนอผลงานของเราสู่สายตาผู้ชม เป็นที่ทราบกันดีว่าหนังผีไทยนั้นมีชื่อเสียงและได้รับความนิยมมายาวนาน ด้วยพื้นฐานทางวัฒนธรรมของเราที่มีความเชื่อและตำนานเรื่องเล่าลี้ลับที่น่าสนใจมากมาย เมื่อบวกเข้ากับความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย และบุคลากรในอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพในการผลิตผลงานภาพยนตร์คุณภาพสูง ทำให้หนังผีไทยมีเสน่ห์เฉพาะตัว ไม่เฉพาะในไทยแต่ยังโดนใจผู้ชมทั่วโลกด้วย ดาริน ดารกานนท์ Head of Central Scripted Series and Movie International Original จาก Amazon MGM Studios กล่าว ดังนั้นเมื่อคุณปกป้องและทีมเสนอแนวคิดในการตีความตำนานแม่ซื้อใหม่ในรูปแบบหนังสยองขวัญ เราจึงรู้สึกสนใจทันทีเพราะภายใต้ความน่ากลัวหนังเรื่องนี้ยังพูดถึงประเด็นสากลอย่างความกลัว อำนาจและการเอาตัวรอดที่ไม่ว่าใครก็รู้สึกเชื่อมโยงกับประเด็นเหล่านี้ได้ เรายังไม่เคยเห็นหนังเรื่องไหนที่นำเรื่องของแม่ซื้อมาถ่ายทอดเลย ทั้งๆที่ทุกภาคในประเทศไทยมีความเชื่อเรื่องตำนานแม่ซื้อ โดยเชื่อว่าเป็นเทวดาหรือวิญญาณที่คอยปกปักรักษาเด็กๆให้แคล้วคลาดจากโรคภัยและอันตราย รวมถึงคอยมาเล่นมาคุยกับเด็กๆคนส่วนใหญ่จะเคยได้ยินชื่อแม่ซื้อ หรือมีคนรอบตัวที่มีประสบการณ์เจอแม่ซื้อมาบ้าง แต่หลายคนไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าแม่ซื้อคืออะไร นอกจากนี้ความเชื่อเกี่ยวกับแม่ซื้อในแต่ละพื้นที่ของไทยก็มีความแตกต่างกันด้วย ทั้งเรื่องพิธีกรรมและรูปลักษณ์ของแม่ซื้อทำให้เป็นช่องว่างให้เราสามารถสร้างสรรค์และจินตนาการต่อได้ ภัยรัตน์คุ้มวันผู้กำกับภาพยนตร์กล่าว เราก็เลยมีความคิดว่าอยากจะทำหนังสยองขวัญที่มีกลิ่นอายตำนานพื้นบ้าน เป็นการนำตำนานเก่าๆมาเล่าด้วยน้ำเสียงที่แปลกใหม่ ให้มีความเป็นไฮบริดเจนมากกว่าหนังผีธรรมดาเราอยากนำเสนอและสร้างภาพจำใหม่นี้ด้วยความเคารพความเชื่อดั้งเดิม โดยพยายามอ้างอิงจากหลายแหล่งและสร้างสรรค์บางส่วนขึ้นมา เราไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่แน่นอน แต่อยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้นำเสนอภาพของแม่ซื้อที่ดูแตกต่างจากความเชื่อที่เราได้สัมผัสและรับรู้กันมานาน ซึ่งถ้าได้รับชมภาพยนตร์ก็จะเข้าใจถึงเจตนารมณ์ของเรามากขึ้นครับ ด้านใบปอ-ธิติยาจิรพรศิลป์เล่าถึงความรู้สึกในการถ่ายทำภาพยนตร์ว่า ต้องบอกเลยว่าการได้แสดงหนังเรื่องแม่ซื้อทำให้ใบปอรู้ว่าเรารักและพร้อมจะเต็มที่กับอาชีพการแสดงจริงๆค่ะมันเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายมากๆสำหรับใบปอเลยเพราะว่าการสวมบทเป็นตัวละคร อิงขวัญถือว่าพลิกบทบาทจากที่เคยแสดงมาทั้งหมด อิงขวัญสอนให้ใบปอได้เห็นว่ามนุษย์คนหนึ่งมีความซับซ้อนมากแค่ไหน เป็นการแสดงที่หนูทุ่มเทมากๆทั้งด้านร่างกายและจิตใจอยากให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ขณะที่เพิร์ธ-วีริณฐ์ศราตั้งกิจสุวานิชเล่าว่า จริงๆแล้วแม่ซื้อ Host เป็นหนังผีเรื่องแรกในชีวิตเพิร์ธเลยค่ะ เพราะว่าถ่ายก่อนอีกเรื่องหนึ่งที่ฉายไปแล้ว และเป็นหนังเรื่องที่เพิร์ธรู้สึกภูมิใจมาก ตอนที่ได้รับการติดต่อให้มา cast เพิร์ธตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นคนชอบดูหนังผี แต่ก็กลัวผีด้วยนะคะก่อนหน้านี้เวลามีใครถามว่าในอนาคตอยากทำอะไรในสายงานนี้เพิร์ธก็ตอบตลอดค่ะว่าอยากเล่นหนังผี ตัวละคร เอม ที่ได้รับก็มีความห่างจากตัวเพิร์ธมาก ทั้งคำพูดการแสดงออกหรือวิธีคิดต่างๆแต่ก็พยายามเต็มที่เพื่อถ่ายทอดตัวละครตัวนี้ออกมาให้สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ แม่ซื้อเป็นภาพยนตร์สยองขวัญจากความเชื่อพื้นบ้าน folk horror ที่ไม่ได้เน้นจังหวะตกใจแบบฉับพลัน แต่สร้างบรรยากาศไม่น่าไว้วางใจและชวนขนหัวลุก เพื่อให้ความกลัวค่อยๆ แทรกซึมเข้าสู่ใจผู้ชมรวมถึงมีการออกแบบงานสร้างอย่างใส่ใจรายละเอียดและมีเอกลักษณ์ การออกแบบภาพและเสียงที่ละเมียดละไม เพิ่มความน่าสนใจให้กับแม่ซื้อ เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่แตกต่างและแปลกใหม่ ภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อ Host สร้างโดยทรานอสอฟอร์เมอร์ร่วมกับ Amazon MGM Studio กำกับโดยปกป้องภัยรัฐคุ้มวันผู้ช่ำชองการถ่ายทอดเรื่องลี้ลับอย่าง สยามสแควร์และ Girl from Nowhere นำแสดงโดยใบปอ-ธิติยาจิรพรศิลป์ เลิฟสตักรักวนลูป เธอกับฉันกับฉัน เพื่อน ไม่ สนิท เพิร์ธวีริณฐ์ศราตั้งกิจสุวานิชแอคแท็กวิญญาณเลขที่ 13 และจั๊มพ์-พิสิฐพลเอกพงศ์พิสิทธิ์ คุณชาย เพื่อน ไม่ สนิท พร้อมด้วยนักแสดงสมทบอย่างเอนรินทร์ ณ บางช้าง วีวิระยาจาง เนปจูนณัฐกฤตาภูลสุขวัฒนาและเฟรมสอนัชชาจันชุม เตรียมเข้าสู่รั้วโรงเรียนดัดสันดานและสัมผัสประสบการณ์สยองไปด้วยกันที่ Prime Video เริ่ม 23 ตุลาคมนี้ดาราภาพสตาร์พีค Prime Video ไทยแลนด์ แม่ซื้อข่าวเด่นประเด็นร้อน News
ถามก่อนเลยค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อใครจะเป็นคนเล่าให้ฟังคะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไง
งั้นก็เดี๋ยวเราช่วยกันเล่าแล้วกันค่ะ
ได้ได้
ก็ภาพยนตร์เรื่องแม่ซื้อนะคะ ก็ setting ของเราคืออยู่ที่ เป็นโรงเรียนดัดสันดานหญิงล้วนในเกาะห่างไกล ซึ่งใบปอค่ะรับบทเป็นอิงขวัญเป็นนักเรียนใหม่นะคะ ที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนดัดสันดานแห่งนี้ค่ะ ซึ่งในโรงเรียนดัดสันดานนี้นะคะ ก็จะมีคนที่คอยปกครองอยู่ก็คือ
แม่ครูปริศนาเป็นผู้ปกครองของโรงเรียนดัดสันดานแห่งนี้นะคะ แล้วก็อยากจะย้อนกลับไปนิดนึงก่อนว่าหลายๆท่านน่าจะรู้จักคำว่าแม่ซื้อใช่ไหมคะ แม่ซื้อเนี่ย ถ้าตามความเข้าใจโบราณก็คือผู้ปกป้อง ถูกไหมคะเป็นผู้ปกป้อง แต่อันเนี้ยเราจะมาตีความกันอีกแบบหนึ่งเขาก็ปกป้องเหมือนกันแต่เขาปกป้องอีกแบบหนึ่งซึ่งนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเนี่ย จะเจอดี เจอดีดี
ซึ่งเอมค่ะ
นี่
หัวโจกหัวโจก
มือขวาแม่ครู
ในเรื่องก็คือรับบทเป็นเอมค่ะเอมก็จะเป็นเหมือนหัวหน้านักเรียนในโรงเรียนนั้นอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าครูแม่ครูก็จะฝากฝังมากับเราเหมือนกับว่าไม่ว่าจะอะไรให้เราเป็นคนจัดการเพื่อนๆเรา แล้วเราก็จะมี
อยู่มานานค่ะ
เพื่อนสนิทของเราอีกสองคนค่ะ ก็คือมะปราง
ค่ะ มะปรางอ่ะหนูรับบทวีนะคะรับบทเป็นมะปรางก็คือจะเป็น แขนขาของเอมค่ะก็คือจะเป็นคนที่มี หน้าที่คอย กระทำให้ตามคำสั่งของเอม
ทำตามคำสั่ง
เป็นภาคปฏิบัติ
ใช่เป็นภาคปฏิบัติแต่ว่าเราภาคปฏิบัติเนี่ย แบ่งเป็น ทางร่างกายและทางเสียง
เสียง ค่ะ
ก็คือมอบให้กับนุชค่ะ
นุชค่ะ รับบทโดยเนปจูนค่ะ เป็นกับปากของเอมค่ะ คือเขาจะพูดน้อย เรียบร้อย แต่ว่าจะสั่งการเราอยู่เบื้องหลังค่ะ
สงสัยไหมคะโรงเรียนดัดสันดานหญิงล้วนแล้วคนนี้มายังไง
ก็งงเหมือนกันครับ ไม่ผมเป็น ในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นปิ่นครับ เป็นเขาเรียกว่าลูกชาวเลที่อยู่ ภายในเกาะนี่แหละ ซึ่งก็เป็น คนผู้ชายธรรมดาธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคอยช่วยเหลือหยิบจับอะไรแม่ครูต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าดันต้องไป เจอกับเรื่องราวที่มันแปลกๆ เพราะว่าเหมือนเราเนี่ยเราเป็นคนรับอิงขวัญเข้ามาในเกาะเกาะนี้ ซึ่งก็กลายเป็นว่า มันทำให้เกิดเรื่องราวบางอย่าง ใช่
อีกหนึ่งสาวอีกหนึ่งสาว
หนูนะคะ
เดี๋ยวไปใกล้ๆไปนิดนึง
เป็นคนที่น่าสงสารเพราะว่าโดนทำร้าย
โดนมาก่อน
ที่นี่เหมือนกันใช่ค่ะ
คือเราจะเป็นคนที่คอยช่วย อิงขวัญ
ใช่เป็น
พลอยจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลืออิงขวัญค่ะ เพราะว่าด้วยความที่อิงขวัญเป็นเด็กใหม่แน่นอนค่ะโดนรับน้อง แต่ว่าก็จะมีเป็นพลอยนะคะที่คอยช่วยเหลือ เพราะว่าพลอยก็คือเป็นชาวเหนือเหมือนกัน
ชาวเหนือเหมือนกัน
อยากรู้ว่า ดีจริงทั้งเรื่องหรือเปล่า
นะคะ
นี่คนที่ช่วยคุณมีผมด้วยนะ
คุณด้วยค่ะ แต่ว่าพูดเลยว่า
ที่มันดีมาตั้งแต่ต้นเนี่ยน่ากลัวที่สุดเลย
อุ้ยทำไมรู้อ่ะ
เป็นมาก่อนไง
เป็นมาก่อนไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นคนดีค่ะทุกคนในนี้เป็นคนดี
เรื่องของเรามีแต่คนดี
มีแต่คนดี แต่จะดีในโหมดไหนเดี๋ยวต้องไปเจาะลึกกัน
ใช่ค่ะ
พูดถึงคำว่าแม่ซื้อแน่นอนมันเป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะมันก็ต้องมีความน่ากลัว มันน่ากลัวขนาดไหนเนี่ยนักแสดงที่เราต้องไปชิมลางมาก่อนคนดูเนี่ย
จริงๆ ตอนที่เราถ่ายใบปอคิดว่าทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวมาก เพราะว่า ด้วยความที่เราถ่ายกันโหดมากๆค่ะ มันน่าจะมีความเหนื่อยมากกว่าความน่ากลัว แต่ว่าพอวันที่เราได้ดู trailer ค่ะทุกคนรู้สึกไหมคะว่ามันแบบน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากหลอนมาก
คือจริงๆเนี่ยพวกเราต้องบอกก่อนว่าพวกเรายังไม่ได้ดู
ใช่ค่ะดูพร้อมๆกันเนี่ยแหละค่ะ
final ดูพร้อมๆกันวันนี้แต่ว่าด้วย ประสบการณ์ในกองถ่ายแล้วกัน เพราะว่า setting เนี่ยมันสมจริงมาก แล้วก็รู้สึกว่าในหนังเนี่ยน่าจะสยองมากกว่าเดิม รวมถึงแบบพวกเอฟเฟกต์สีต่างๆ เวลาแต่ง sound อะไรมาน่าจะน่ากลัวกว่าเดิมอีกใช่ครับ
แต่พี่เอ๋ได้ออกตัวแล้วว่าไม่ขอเล่นหนังผีอีกแล้ว
ไม่เอาแล้ว
อะไรคะมันถึงขนาดนั้นเลยพี่เอ๋
ไม่หรอกค่ะ พูดเล่นล้อเล่นเฉยๆ เพราะว่าจริงๆ ไม่เคยเล่นมาก่อน พอเรามาเล่นเนี่ยแล้วเราแบบโอ้โหทั้ง dress up ขนาดนี้ location มันเป็นขนาดนี้ แล้วเรื่องผีๆเนี่ยมันหนีไม่พ้นความอึมครึมเฉอะแฉะ ซึ่งตัวพี่อะเป็นคนขี้แขยงเฉอะแฉะ ขนาดลงน้ำทะเลยังต้องมีรองเท้าใส่เดินทะเลทุ่มข้อจริงจังเพราะไม่ชอบให้เท้าเฉอะแฉะ แล้วพอไปเจอในเซตที่ถ่ายเนี่ย โอ้ยังโหดเลยอะ
แน่เลยอะ
แต่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ
ประสบการณ์ค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีด้วยค่ะมันก็เราได้แบบจากไม่เคยก็เคยซัก
อ่ะอย่างเพิร์ธค่ะ เพิร์ธคนสวยหน้าใสของเราร้ายอะไรได้ขนาดนั้นคะ เห็นความร้ายของตัวเองแล้วรู้สึกอยากหยิกตัวเองดีไหมอย่างนี้
คือเกาะนี้มันทำร้ายเรา มันก็คือเปรียบเทียบมันก็เหมือน คุกเด็กอะไรประมาณนี้ค่ะ แค่เราอยู่กันในเกาะคือ ถ้าเราเข้าแล้วอ่ะแล้วถ้าเราไม่ได้ทำดีจนถึงเกณฑ์คือเราไม่ได้ออกแน่นอน คือโลกที่เราเห็นสิ่งที่เราเจอมันมีแค่เท่านั้นจริง ๆ ค่ะ แล้วด้วยความที่ตัวละครเอมเขารู้สึกว่าเขาอยู่แบบในอำนาจมาตลอดเขาได้รับสิ่งนั้นมาตลอดอะไรเงี้ยพอมันมีเด็กใหม่เข้ามาแล้วเขาเลยรู้สึกว่าถ้าเด็กใหม่เข้ามาแล้วจะทำให้อำนาจของเราลดลงอ่ะเราก็ต้องเหิมเกริมขึ้นมาหน่อยรักษาไว้เท่านั้นเอง
รักษาไว้
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
ไม่ธรรมดาจริงๆอะกับเรื่องนี้แน่นอนว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเนาะมันก็คุณรู้ว่าเราคิดถึงนักแสดงค่ะเขาเอาความเชื่อมา balance กับเรื่องของความบันเทิงในฐานะเป็นหนังมันไปด้วยกันได้ยังไงบ้างเราได้เป็น แสดง
ไปด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้บ้านเราเนี่ยคนไทยก็ยังอยู่ในวงวานความเชื่อกันอยู่นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองก็ยังจะแบบยิ่งโดยเฉพาะต่างจังหวัด ก็ยังจะพร่ำสั่งสอนลูกให้แบบว่าให้มีความเชื่อแบบนี้นะ แม่ซื้อจะคอยปกป้องเรานะ เด็กหกล้มแทนที่จะหัวแตกเห็นไหมเนี่ยแม่ซื้อรับไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถูกถ่ายทอดกันมาแบบนี้ในแง่ของความเชื่อแล้วเนี่ยปัจจุบันก็ยังไม่ได้ลบล้างหายไปไหน เพียงแต่ว่า ต่างจังหวัดจะมีเยอะหน่อย
คืออย่างที่เราเนี่ยพูดถึงว่าแม่ซื้อแต่ว่าเด็กๆ
รู้จักไหมคะ
แม่ซื้อกันนะจริงๆแล้วอ่ะ
เคยได้ยินมาบ้าง
รู้จักนะคะ
หนูไม่รู้จัก
ไม่รู้จักค่ะเพราะแม่ซื้อของพวกหนูวัยนี้มันคือแบบคุยกับใครก็ไม่รู้อันนี้คือแม่ซื้อของเจนนี้
เล่น
ใช่ว่าคุยกับแม่ซื้อเหรออะไรเงี้ย
อ่ะแล้วพอเล่นหนังเรื่องนี้มีใครอยู่ในกองแล้วได้คุยกับแม่ซื้อไหมคะ ได้เจอดีอะไรกันบ้างไหมได้เจอดีอะไรกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีคุยกับพี่อินเนี่ยครับ
ไม่ได้คุยกับใคร
เพราะหนูไม่มีเซนส์ค่ะ
นอนพักกันแบบใช่ใช่ครับผม
เป็นไงคะตื่นเต้นไหมกับหนังเรื่องนี้มันจะได้สู่สายตาไม่ใช่แค่คนไทยนะ มันจะต้องไปสู่สากลแบบต่างประเทศด้วย
ตื่นเต้นมากค่ะ
ที่สุดเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่า เชื่อว่าทุกคนรอคอยกันมานานมาก เพราะว่าเราก็ถ่ายทำกันไปเป็นปีแล้วเหมือนกันค่ะ เราก็คิดว่าน่าจะเป็น character ใหม่ๆของทุกคนเหมือนกัน ซึ่ง ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับอะไรจากหนังเรื่องนี้เยอะแยะเลยค่ะ นอกจากความแบบว่าน่ากลัวขนหัวลุกความบันเทิงแน่นอนว่าได้อยู่แล้ว แต่ว่าเรื่อง เนี้ยค่ะอยากให้ดูหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น setting production ของเราที่ทุกฝ่ายคือเต็มที่มากๆ ถ้าเราได้เห็นกันมาในแบบเชิงภาพแล้ว art costume อะไรทุกอย่างคือแบบว่า perfect มากค่ะ รวมถึงนักแสดงพวกเราด้วย
การันตีว่าหนังผีไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน
ไม่แ
ไม่แพ้
ไม่แพ้
แต่แม่ซื้อก็คืออย่างที่บอกว่าหลายคนไม่เคย
รู้จัก
ไม่รู้หมายถึงว่าไม่มีใครหยิบจับเรื่องนี้อ่ะมาทำอะไรเงี้ยตอนที่เราเห็นพล็อตเราก็รู้สึกแปลกใจไหมคะว่าเฮ้ยทำไมพี่ปกป้องถึงกล้าหรือว่าเลือกที่จะนำมันมา
เพราะว่ามันแบบน่าสนใจตรงที่ถ้าเราเคยได้ยินมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้เราออกแบบถ่ายทอดในเวอร์ชั่นแบบหนังสยองขวัญเนาะเลยรู้สึกว่า
อีกแง่มุมหนึ่ง
มันยังมีแบบ base ความเชื่อของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันดูอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะแชร์ออกมาในแบบรูปแบบไหนในภาพยนตร์เรื่องนี้
จะได้ดูกันเมื่อไหร่ยังไงคะสำหรับแม่ซื้อ
23 ตุลานี้ค่ะ ความหลอนนี่มาเร็วนิดนึงนะฮาโลวีนกระเถิบมา 23 นะ
มาก่อน Prime
Prime Video เท่านั้นค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ